เสียงหายไปไหนรอรอเสียงไว้ข้างในนะ รอเสียงไว้ข้างใน ก็อันนี้
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่
อ๋อสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้อาทิอยู่ที่เอ่อ
ในงาน
สามวันสองคืนอ่ะสามวันสองคืน งาน after party ค่ะ dinner after party ค่ะ ของ RMA City Motor นะคะ ก็ใครที่อยากจะดูภาพบรรยากาศ อาจจะเก็บมาได้ไม่หมดนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูด้านใน แต่ตอนนี้ก็ไลฟ์ไปก่อนค่ะ นั่งไลฟ์กันไปก่อนเพราะว่ารอทีมของเรา เพราะว่ามามาจากพระรามห้าวงเวียนพระรามห้าราชพฤกษ์มาที่พระรามสามก็ขอใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานิดนึงทุกคนใช้เวลานิดนึง
พี่ตัง
เนี่ยค่ะก็จะตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ ทุกคนตอนนี้กำลังเรื่อยๆกันอยู่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ย อันนี้ก็เงินเยอะมากเลยทุกคน
หนูมา หนูนี่มาเงิน มาเร็วๆ
เอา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 แล้ว
พี่ติดพี่ติดอยู่
เอาแล้วเราเป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว
นี่แฝงนี้ก็ได้
เราเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วนะคะ
จริงที่ไปเอาไอ้นั่นมา
เอาเก้าอี้มาเพิ่มอันหนึงก็ได้เผื่อเขาจะถ่ายรูปกัน
มามามา
เอาแล้วเอาแล้วทุกคน
มามาเร็ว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  ไอ้หนูไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้
เอ
ตูน
อ นี่ไงที่วางนะคะที่วาง
ตูนมาดิมาเงินเร็วมา มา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 
พี่ตาจ๋าสวัสดีค่ะ อันเนี้ยเงินของจริง
สวัสดีค่ะ
วันนี้แจกวันนี้วันแจก
ว้าว ให้ก่อนได้เลยไหม
ฝั่งนี้
อ๋อวันป๋าวันป๋า
หุบไหน
โอ้ยแต่ละ
พี่ตังพี่ตังระวังนะ
ได้ยินนะทุกคนสนุกสนานเนาะเวลามางานประจำปีแต่ละปีทุกคนสนุกนะสนุกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสลงเกี่ยวกับมันนั่นนะพี่ตัง
เอายังครับสามสองหนึ่งปึ๊บอีกรูปเด้อหนึ่งสองสามไม่ทำอะไรบ้างเหรอ
พี่โด